สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวโปรแกรม MT4 ที่ใช้สำหรับการเทรดนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาที่ www นะครับ forexthaiinvesting.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่บริการของเรานะครับ จะมีเมนูอยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อว่าดาวน์โหลด MT4 นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดตัวโปรแกรม MT4 นะครับ จะมี 2 เวอร์ชันนะครับสำหรับ Windows ก็ใช้ MT4 for Windows นะครับ ถ้าใครใช้ Mac ก็ใช้ MT4 for Mac OS นะครับสำหรับผมใช้ Windows ผมจะทำตัว Windows ให้ดูนะครับ ให้เราทำการคลิกซ้ายเลยครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดลงมาเก็บในแถบด้านล่างนะครับ ถ้าใครแจ้งเตือนแบบนี้ แบบผมนี้ให้คลิกคำว่าเก็บไว้นะครับ จะโหลดตัว Setup มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นถามแบบนี้ให้เราตอบ yes นะครับ แล้วก็ให้เราคลิก next รอโหลดครับ เมื่อเสร็จแล้วจะขึ้นคำว่า finish นะครับ ให้เราคลิกคำว่า finish ได้เลยครับ การติดตั้งโปรแกรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ